เด็กๆวันนี้มาปล่อยแพะครับ มาเลี้ยงแพะ เลี้ยงแบบปล่อย แบบไล่ทุ่งครับเลี้ยงแบบไล่ทุ่ง วันนี้อยู่กับน้องก้าวน้องไมค์ฟาร์มนะครับ ชื่อ Facebook ผม บ้านคอกแพะ พุทธไทยสงฆ์ครับผม บ้านคอกแพะพุทธไทยสงฆ์ น้องก้าวน้องไมค์ฟาร์ม อนาคตอยากได้100 กว่าแม่ครับ100-200แม่ ค่อยๆสะสมไปทีละนิดครับ ใช้เวลาหลายปีก็จะยอม ทำอะไรไว้สักอย่างดีกว่าไม่ได้ทำเลย แฮโม ช่วงนี้หญ้ากับผักบุ้งกำลังเยอะครับ ขึ้นเยอะเลยเต็มเลย กำลังสะสมครับ แม่นี้ใหญ่มากครับชอบมากครับ ใหญ่ๆเงี้ยครับ ผมขายเป็นเนื้อครับชั่งกิโลขาย เนื้อเลี้ยงแพะขายตัว ถ้าเลี้ยงอีนางนะ เสียตังค์ครับเลี้ยงอีนางเสียตังค์ ผักบุ้งกำลังเขียวในช่วงนี้ อีก2 เดือน แห้งแล้งกว่านี้ครับ สงสัยต้องหาอาหารเสริมนะครับ ต้องหาอาหารเสริม กากมันถั่วเหลือง เปลือกมันล้าง เราจะเสริมไปครับ ช่วงหน้าแล้ง ถ้าไม่เสริมน้ำหนักแพะก็จะลดลงเยอะครับ ต้องหาอะไรบำรุงเขาสักหน่อย ตัวนี้แม่สาวกำลังสวยเลย อายุ 3 เดือน นิดๆ กำลังสวย นี่ผมเลี้ยงปล่อยให้กินแบบนี้ครับ ไล่ทุ่ง แล้วก็ตัดกระถิน ตัดกระถินก็เสริมนิดๆครับช่วงนี้ เพราะว่าได้ปล่อยให้เขาออกมาแทะเล็ม เหมือนได้วิ่งออกกำลังกายด้วยครับผม แพะได้ออกกำลังกายมันก็สุขภาพดี แข็งแรง ยาบำรุงนี่แทบจะไม่ได้ใช้ครับ เพราะมันได้ออกกำลังกาย มันได้เดินได้วิ่ง ตื่นตัวตลอดเวลา แพะเป็นสัตว์ที่ตื่นตัวง่ายครับ ตกใจง่าย แม้แต่รถเบรกรถ 10 ล้ออยู่นู่นไกลๆนู่น แพะผมยังวิ่งกลับบ้านเลย นู่นคอกครับ คอกอยู่นู่น นู่น ประมาณกิโลนึงอะ เกือบ 800-900 เมตร หรือว่าไกลกว่าไม่รู้ มีแค่นี้ครับ แต่ชุดเล็กๆเนี่ย ผมเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์หมดเลย เพราะว่าตัวเมีย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 ตัว รวมตัวใหญ่ก็จะเป็น 20 ปีหน้ามีแม่พันธุ์ 20 แม่ เก็บอีกสองทีครับ ก็จะได้ 50 แม่ อดทนเอาไว้ บอกตัวเอง สู้ๆ 50 แม่ขายทีก็ ตีไปตัวละ 2,000 ชั่งกิโลตัวละ 2,000 ก็น่าจะได้ครับ ก็จะอยู่บ้านได้แล้ว <laughs> ไม่ต้องไปเป็นลูกจ้างเขา สู้ๆครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคน ผมก็สู้เหมือนกัน บอกตัวเองทุกวัน สู้เพื่อตัวเอง สู้เพื่อครอบครัว สู้เพื่อทุกคน ฝากไว้ครับ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม
Yeah. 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 Yeah.